อีกแม่หนึ่งนะแม่ใหญ่แดงหลักนะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมลูกๆเหลือแค่นี้นะครับ ลูกๆได้นำส่งให้ FC ไปแล้วนะครับ ไปอยู่เพชรบูรณ์คู่หนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ไปสปป.ลาวหนึ่งคู่นะครับ อันนี้ก็เหลือที่ผมแค่นี้นะฮะก็จะเป็นตัวเมียเหลือตัวเมียตัวเดียวตัวกลางนะ แล้วก็ตัวผู้3ตัว ตัวผู้3ตัวนี่เป็นไอตัวแดงนี่คือไงหลุดไซส์มาไม่สมบูรณ์เหรอตัวเล็กกว่าเขาเนี่ยเล็กจุยเลยนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้นิ้วกวักนะครับ นิ้วในกวักหนึ่งข้างนะฮะแล้วก็เหลือไอตัวใหญ่นั่นไอตัวใหญ่นั่นก็คือตัวรองสุดนะครับ ตอนที่ส่งให้ FC ไปนั้นคัดหัวหัวไปนะครับ พอพวกหัวหัวไปปุ๊บตัวรองก็จะดันขึ้นมารองอันดับ3ไงก็จะดันขึ้นมาโค้งตัวขึ้นข้างที่จะใหญ่ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็เลยต้องดูแลกันนิดนึงแม่ใหญ่ทองคำนี่ถามต้นเหล่ามานี่บอกอายุเกิน7ปีไปแล้วแหละว่าเงี้ย <laughs> ประมาณ8จาก8จาก9ปีเลยประมาณนี้นะครับ แต่ยังให้ลูกก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าที่นี่มีกี่ตัว4ไปอีก4 4เออใช่8ตัวดูดิคอกหนึ่งนะไป8ตัวอย่างเงี้ยนั่นได้ลูก7ตัว8ตัวนะครับ ไม่มีงองแงนะมีงองแงบ้างคือถ้าเกิดเร่งผลิตไข่ก็มีกินไข่ <laughs>